โอเคจุด quest อยู่ที่หน้าประตู ว่า หน้าประตูเมืองนะ
Master, you finally returned.
หัวหน้ากองในสุดก็กลับ มา
The Anemo Archon protects you.
ท่านเทพแห่งลมคุ้มครอง
Swan,
ส วอน
were you waiting for me?
เธอรอ ฉันอยู่งั้นเหรอจะบอกนะว่ามีเรื่องอะไรในเมืองน่ะ
Has something happened?
เออที่ Angel Share น่ะ
Yes, at the Angel's Share. Don't worry, it's nothing big, but...
ก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร พวกเราไปเองก็ได้ให้จีนพักก่อนเถอะ
Um, okay,
อ่า อ่าเป็นเรื่องใหญ่
I know I said it's nothing big, but
เป็นเรื่อง ใหญ่เออ
uh, how can I put this?
จะว่าไงดีนะ สรุปก็คือต้องให้หัวหน้ากองไปด้วยตัวเองน่ะ
They just really need the acting Grandmaster.
Huh?
นะ
Well,
ในเมื่อ คุณสวอนพูดอย่างนั้น
if you say so, Swan, I will go.
ฉันก็คงไม่สามารถทำให้ เราอัศวิน
I should not let the other knights down.
ผิดหวังได้
It's fine.
ไม่เป็นไรเมื่อกี้
Now that I have had the chance to stretch my legs, I feel much better.
ได้ยืดเส้นยืดสาย รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ
Oh, great.
เยี่ยมไปเลย ขอบคุณหัวหน้ากองนะ
Thank you so much. You really saved me on this one.
ไม่งั้น ฉันก็คงต้องลำบากใจละ
For goodness sake,
อ่าจบกันโลกนี้
what is happening to the world?
อยู่ยากขึ้นแล้ว ขนาดคุณสวอน
Swan used to be the most honest fellow, now he's dumping things onto Jean.
ที่ ซื่อขนาดนั้นยังผลักงานไปให้จีนเลย
Well, Swan was clearly agitated.
โอเค ดูคุณสวอนกระวนกระวายชอบกล อาจมีเรื่องด่วนจริง
Maybe it is an emergency after all. Let's go and see what this is all about, shall we?
ยังลองไปดู ยังลองไปดูก่อนละกัน ใช้ยังเหรอ น่าจะเป็นงั้นดีกว่านะ งั้นลองไปดูก่อนละกัน โอเค บางทีก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะ แต่ดีนะ แต่ก็พิมพ์ตกหล่นก็ทำให้เรางงได้เหมือนกัน ไปทางไหนล่ะ เข้าไปร้านเหล้าโอเค อ่านึกแล้วต้องมี cutscene เลยตัดมาก่อน ตอน loading นิดนึงโอ้อาหารเยอะแยะแต่แบกไก่มาก อ๋อเป็นเซอร์ไพรส์
Oh,
<laughs> ฮะนี่คือ
what's all this?
It's a thank you party for you.
ทุกคนจัดปาร์ตี้ขอบคุณเพื่อขึ้นมาเพื่อจีนไงล่ะ
A thank you party?
ปาร์ตี้ขอบคุณเหรอ
Jean,
ได้ข่าวว่า จีนล้มป่วย
when we heard the news about your illness, we were all so worried.
ไปทุกคนกังวลมากเลยนะ
We can only imagine how much pressure you must be under as acting Grandmaster, and you do so much work all over Mondstadt.
ปกติหัวหน้ากองจีนทำงาน หนักมากเลยล่ะตัวคนเดียว รับงานตั้งมากมาย ขนาดนั้น
We thought that since you so rarely take any time off,
อุตส่าห์มีวันพัก ผ่อนทั้งทียัง ไงมาจัดปาร์ตี้ กันฉลอง
we'd take this chance to throw you a party.
กันให้สนุกดีกว่า
After all, you'll never let us do this once you're back at work.
รักษาผู้บัญชาการที่ ปกติจะทำงานหนักอยู่ตลอดไม่ค่อยให้พวกเราได้มีโอกาสอย่างนี้นะ ฮ่า
Uh,
เออ
Jean?
จีน
I,
ทุกคน
uh,
Huh? Is this Jean when she's
เอออย่าบอกนะว่าจีนเขินงั้นเห
shy?
รอ
I've never seen her like this.
นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
It's easy to forget that outside of work,
ในตอนนอกเวลางานจีนก็เป็นเพียงหญิงสาวคนหนึ่งนี่
Jean is just a normal person, like any.
นะ
I, this is just all such a surprise.
ฉัน ฉันก็แค่ซาบซึ้งใจก็แค่นั้น
Thank you, everyone.
จริงนะ
This really means so much to me.
ขอบคุณความ หวังดีของทุกคน นะ เออเทียบกับจีน ที่ทำให้ทุกคน
Well, it's nothing compared to the amount of work you do for all of us, day in and day out.
ในตอนปกติแล้ว อัน นี้แค่เล็กน้อยนะ จ้า
But
แต่ ว่ายังมีงาน
there are so many things I still need to do.
ให้ไปให้ต้องไปทำอีกตั้งเยอะ
<sighs>
เออ
Fear not.
วางใจเธอ
We wanted to make sure you could relax and enjoy yourself.
เป็นการรับประกันว่าเธอสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ
So while you were away,
อาศัย
we all pitched in and finished off your work for you.
ช่วงที่เธอไม่ อยู่พวกเราช่วย กันจัดการกับคำขอพวกนั้นเรียบร้อยแล้วล่ะ
Every last
ไม่พลาดแม้แต่อันเดียว
task.
อ่าเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันนะ
Did you really? Even the issue with the food deliveries?
อ่าอย่างนั้นเหรอ รวมถึงเรื่องการลำเลียงวัตถุดิบอาหารนั่นด้วยเหรอ
It was no different from what we see on patrol.
ก็ ไม่ต่างจากตอนที่เดินลาดตระเวนหรอกนาแค่พวกคา
A couple of hilichurls.
ริเคิลเอง
Didn't take much to get rid of them.
แป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
And the tax returns?
เรื่องบัญชีบัญเรื่องบัญชีภาษีก็ด้วยเหรอ
I spent so much time doing library admin,
ฉันที่ทุกวัน จมอยู่ในห้องสมุด น่ะ
a few more pieces of paper to deal with was really nothing to worry about.
กับงาน เกี่ยวกับเอกสารพวก นี้น่ะสบาย มากอยู่แล้ว
Well, what about Margaret's missing cat?
งั้น แมวที่ หายไปของมาร์กาเร็ตล่ะ
Are you kidding me?
นี่ยังคิดถึงแมวอยู่อีกเหรอ
That rascally prince was apprehended by the brilliant honorary knight.
เจ้าปรินซ์ได้ปัญญพินจับตัว มาให้เรียบร้อยแล้วแหละ
And he also reclaimed my precious astral iron strings while he was at it.
ฉันเลย ได้สายพินคืนไปด้วย
At it.
เจ้าปรินซ์ได้ปัญญพินจับตัวให้เรียบร้อยแล้วแหละฉันเลยได้สายพินคืนไปด้วย
Enough already.
เอาแล้วแหละ เพราะงั้นวันนี้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องงานนะ
No more thinking about work today.
เอาไก่อย่างนี้
Enjoy yourself while you've got the chance.
น้อยนะสนุกกับมันซะเถอะ
It is my honor to work alongside you all.
เออ เป็นเกียรติอย่าง มากที่ได้ร่วมงานกับทุกคน ขอบคุณ
Praise be for the Anemo Archon's guidance.
การนำพาของท่านเทพแห่งลม
Speaking of work,
จะว่าไป แล้ว
it must have been hard work to put all this together.
เตรียมงาน ปาร์ตี้นี่ก็เหนื่อยนะเนี่ย
Where did you find the time?
ทุกคนเอาเวลาที่ไหนไปเตรียมกันน่ะ
<laughs> Actually,
อ่า ความจริง แล้วผู้จัดการงานนี้คือปัญญพินนี่
our friend here was the key organizer behind all of this.
แหละ อ่ะจริงเหรอ ฉันเหรอ ฉันเหรอ
See all of this food and drink?
ยังงงตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือ
He made sure it all arrived on time.
วัตถุดิบล้วนเป็นฝีมือของปัญญพินทั้งนั้น โอ้ จริงนะ
Not only that, but he cooked each one of these beautiful dishes himself.
อาจจะไป ทำแบบหลัง ใหม่ อาหาร ดีๆบนโต๊ะนี้ก็ล้วนเป็นฝีมือของเขานั้น ว้าว <laughs> ไม่ต้องเป็น
So relax already. There's no need to be so modest.
ไม่ต้องทำเป็นแปลกใจ หยุดถ่อมตัวได้แล้ว <laughs> เขางงๆเหมือนกันนะ อ๋อ ออเดอร์ด่วนพวกนั้นว่าคุณเป็นคนสั่งเองเหรอเนี่ยไอ้กูทันเตอร์ที่เราทำทำเมนูตอนนั้น
Of course, we also have Master Diluc to thank for the venue.
แน่นอนต้องขอบคุณดิลุกด้วยไม่งั้นค่าสถานที่
Otherwise, we would be looking at quite an alarming bill right about now.
ที่นี่คงเข้าเนื้อพวก เราแน่นอน ถึงจะไม่ได้ อยากเข้าร่วมกิจกรรมของพวกอัศวิน
Despite my initial reluctance to sponsor a Knights of Favonius event in any I,
อย่างพวก เธอก็เหอะ แต่ว่าในฐานะชาวเมืองของมอนสเตดแล้วก็ต้องขอบคุณการทำงานอย่างหนักของจีนด้วยนะ
like any other citizen of Mondstadt, owe Jean my gratitude for her hard work.
Oh,
รุ่นพี่
Master Diluc,
ดีลุก
I...
เอาล่ะเอาล่ะไม่ใช่บอกให้จีนผ่อนคลายเหรอ อย่ามาล้อมวงคุยกันรอบๆจีนอย่างนี้สิ
Agreed.
ใช่สิถ้างั้นเริ่มปาร์ตี้กันเลย
Now, let the party begin!
เย่ พวกเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข และสนุกสนาน
It looks like everyone seems to be partying hard.
ดูเหมือนว่าทุกคนจะ สนุกกันมาก อ่า โอเค
Paimon thinks we should join in the fun.
พวกเราเองก็ควรชื่นชมบรรยากาศงานสังสรรค์พูดคุยกับคน
Let's go and mingle. Oh, and Paimon thinks she saw Jean go upstairs by herself.
จะว่าไปเมื่อ กี้เห็น จีนขึ้นไปชั้นสองคนเดียว อย่า ลืม
Let's make sure the woman of the hour doesn't get left out.
เสื้อผ้า วันนี้ซะละ อ่ะ จีนไปอีกขึ้นคือชั้นสองทำไมล่ะ ไป อ่ะแล้วหายไปไหนแล้วนั่น ออกประตูนี้เหรอ โอ้ ออกจากร้านเหล้า โอ้ มีประตูตรงนี้ด้วย ดีจัง
Oh,
อ่า พวกเธอนี่เอง
it is you.
ที่แท้ก็เธอก็อยู่ที่นี่
Yes,
เออ ฉันก็แค่เอามาสูด
I am just
อากาศหายใจ
getting some air.
Uh-oh.
เหมือนจีนยังมีอะไรคาใจ
Seems like something's bothering Jean.
อยู่นะ
I want to thank you again.
ปัญญพินฉันอยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่จริงฉันก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกัน เออ
Either way, it is good to be here together with everyone.
แต่ว่า ได้อยู่กับทุกคนอย่างนี้กำลังใจก็ดีขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวเลย
It has lifted my spirits. And
แถม ยัง
it has taught me something.
ฉัน ยังได้รับรู้อีกเรื่องหนึ่ง
What's that?
มีอะไรเหรอ
I am definitely more of a Dandelion Knight than a Lion-Tooth Knight.
เทียบกับอัศวินล้าน แฟงแล้ว อัศวิน แดนดิไลออนดูจะเหมาะกับฉันมากกว่าจริงๆอ่ะจริงดิ
The Lion-Tooth Knight represents Vanessa's past,
อัศวินไล ล้านแฟง เปรียบเทียบได้กับท่าน
a past in which she fought hard for Mondstadt.
เวเนซ่าในตอนที่สู้รบเพื่อมอนสเตอร์เมื่อในอดีต อ่า ใช่ ฉายาใช่ไหม ก็คืออย่าพยายามทำตัวเหมือนกับวาเนสซ่าเราก็เป็นตัวเราใช่ไหม
But it was the Dandelion Knight that represented her hopes for the future,
และเมื่อ ก่อตั้งกองอัศวินแห่งฟาวเนียสขึ้นมาแล้ว
a future belonging to the newly formed Knights of Favonius.
อัศวินแดนดิ ไลออนก็เป็น ตัวแทนของสิ่งที่เธอหวัง อนาคตของกองอัศวิน เวเนซ่าเองก็ต้องให้กำลังใจจีในตอนนี้อยู่เหมือนกันแน่
I do believe that Vanessa watches over us,
เออ ไม่ว่าจะอยู่บน ท้องฟ้าหรือว่าลมแผ่วเบาที่อยู่
whether from high up above
รอบๆตัว
or from the wind all around us.
ท่านหญิงเวเนซ่าจะต้องคอยมอง คอยเฝ้ามองพวกเราอยู่อย่างแน่นอน ขอสายลมจงนำพาคุณไป
Let the wind lead.
ขอให้
The winds of freedom will guide us along the path that lies ahead.
ลมจงนำพาคุณ ไป สายลมแห่งอิสรภาพจะคอย นำทางไปข้างหน้า
I hope you will continue to join us on that path.
วัน หลัง ก็ขอเชิญร่วมทางไปกับเราด้วยนะ panyapin ได้เลยอยากได้ตัวเธอ สุขกับชาอยากได้ตัวเธอแล้วแหละบทแห่งสิงโตน้อยใช้เงินใส่สิ้นแล้ว วันหยุดของจุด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 โอ้ หัวหน้ากองสวินนะไปสำเร็จได้ ใบเวลสีม่วงสี่ใบพาว เวอร์เจมหกสิบเลยนะ
Come in, take a seat.
ทิช ชิ่งอะไรสักอย่าง
We have a few specials today at Angel Share.
ห้าเล่มเลย โอ้เย่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคฮะมาที่หน้ากิจกรรมสักหน่อยครับ ตรงทดสอบพรสวรรค์ของแต่ละตัวละครใหม่ที่มาในแพทหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามีเดียวหน้ามาแล้ว นี่หนิงกวงเปล่า เย้หนิงกวงเราก็ได้มาแล้ว ไปโถเรายังไม่ได้กับชายนะโอเค เริ่มทดลองใช้แล้วก็เก็บรางวัลนั่นเองนะมันมีพันโมเจมีเงินมอล่ามีใบเวลโอเคไล่ไปเลยครับ ทดลองใช้ ออน ทาเทเกรีย สามารถเปลี่ยนสไตล์ระหว่างการต่อสู้ระหว่างระยะประชิดและระยะไกลได้อย่างอิสระภายใต้รูปแบบระยะไกลการเล็งโจมตีของเขาจะปล่อยเอฟเฟกต์หยุดชะงักใส่เป้าหมายที่ถูกโจมตี โดยเมื่อไหร่โจมโดยเมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในภาวะหยุดชะงักด้วยการต่อสู้ระยะประชิดก็จะ สามารถทำให้เกิดโบนัสความเสียหาย ได้การใช้ท่าไม้ตายระหว่างช่วงนี้จะเป็นการปล่อยเอฟเฟกต์หยุดชะงักใส่ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดสกิลการต่อสู้ของธาตุของเขาจะทำให้เขาสามารถเข้าสู่รูปแบบการต่อสู้ระยะประชิดที่ชำนาญยิ่งขึ้นได้โดยระหว่างช่วงเวลานี้การโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายน้ำแก่ศัตรู ซึ่งการใช้ท่าไม้ตายในเวลานี้จะจะทำให้เกิดการระเบิดที่มีเอฟเฟกต์หยุดชะงักใส่ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ โอ้ อธิบายเยอะแยะแต่แป๊ะไก่ลองเลยดีกว่า อ๋อเป็นธนูเหรอ
You're mine.
อ๋อเปลี่ยน stance เป็นดาบได้ด้วย
No time to lose.
โอ้ยเชีย หูเป็นน้ำกระจายขนาดนี้ โอเคเปลี่ยน stance โดยการกด อาร์ สอง นะฮะ อาร์ สอง ก็เป็นธนูนะ แล้วก็พอเปลี่ยน cooldown ประมาณสิบสามวินาทีฮะ แล้วถ้าครบ cooldown เราก็เปลี่ยน stance เป็นดาบได้อีกที นะ โอเคหมดยัง stance โอเคหมดแล้วเอ้ยครบแล้ว cooldown โอเคโอ้ใช้ดาบดีกว่าเท่กว่าเยอะ
No time to lose.
โอเคแล้วก็ ulti
Brace yourself. This is gonna hurt.
โอ้โหสองหมื่นหกพระเจ้า ulti สองหมื่นหก อ๋อแต่เวลแปดสิบเราก็ต้อง เราก็ต้อง สะสม ให้ถึงเวลแปดสิบมันจะถึงได้ท่าแบบนั้น โอเคมีธนู โอ้ ย
No time to lose.
cooldown ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าวิเลย และตอนที่เป็นธนูนี่ก็คือ เล็งไม่ได้นะเล็งได้ป่ะเฮ้ยเล็งได้นี่มา โอเคลองเล็งดูว่าว่ามันจะแรงไหม ก็ก็โอเคฮะ แต่มันเป็นเอฟเฟกต์น้ำไงมันเลยดูดูดูไม่ค่อยแรงแต่จริงตัวเลข ดี พี เอส ก็ใช้ได้อยู่ สองพัน โอเคแล้วก็ ulti
Riptide!
โอ้ ชื่อท่าอะไรอยากรู้ ขอดูชื่อท่าก่อน เค ulti ชื่อว่า Havoc นะ Havoc Obliteration โอเคก็ Havoc อย่างเดียวแล้วกันนะครับ แล้วก็การเปลี่ยน Stand เนี่ยคือ Foul Legacy นะ โอเค Foul Foul Legacy โอเค ชื่อเต็มๆคือ Foul Legacy Raging Tide นะ โอเคงั้น Foul Legacy แล้วกันนะ โอ้ยเลเวลแปดแล้วนี่มันก็อาจจะแรงเพราะว่าเลเวลตรงพรสวรรค์นี้ด้วยนะ โอเค Havoc กับ Foul Legacy Foul Legacy เป็นดาบ Havoc
Brace yourself! This is gonna hurt!
เออจริงๆต้องพูดเต็มๆมันก็จะเข้าปากมากกว่านะเพราะ Havoc มันดูสั้นไป แต่แต่พลังเราจะตะจะหมดแล้วสิ โอเคเราต้องถนอม อุ้ยตอนจะคอมโบสุดท้ายสุดยอด ulti
Riptide!
โอ้โห ulti ล่วงเลยทีเดียว โอเคใช้ขยะช่วยหน่อยเดี๋ยว ชายตาย สงสัย ต้องไปหาคำ ท้าทายสำเร็จเย่ เรียบร้อย ออกจากด่านไปเก็บรางวัล โอ้ชอบ โอเครับยี่สิบพาร์เจมนะ ทดสอบใช้ชาย โอเคแล้วก็เดี๋ยวหน้า อ่ะใช้สักหน่อยฮะ เนี่ยชอบมีฉากซ้อนๆกันนะไม่รู้ว่าเป็นบั๊ก หรือไงเนี่ยมันเหมือนมีตัวอักษรมันซ้อนกันอยู่ตรงไหนบ้างข้างขวาล่างอะ เห็นอยู่หลายทีแล้วต้องเข้า ออกแล้วเข้าใหม่ฮะแต่ไม่ออกทั้งเกมนะออกไปแค่เมไอตัว title screen แล้วก็กลับเข้ามามันก็หายนะไอไอบั๊กแบบนี้ โอเค ไป test ที่ เดียวหน้าไป แนะนำตัวละครสิ่งได้ผลมาก ซึ่งเดียวหน้าใช้ในการรักษาการติดเหล้าของพวกขี้เหล้าทั้งหลายก็คือพลังธาตุน้ำแข็งของเธอ skill การต่อสู้ทางธาตุของเธอจะเป็นการยิงไอซ์พอล พอ พาวใช่ไหมไอซ์ไอซี่พาว ออกมาเพื่อสร้างความเสียหายน้ำแข็งแก่ศัตรูและทำให้เกิดโล่ป้องกัน การกดค้างจะเป็นการเพิ่มจำนวน Icy Pounce และเพิ่มปริมาณการดูดซับของความเสียหายของโล่ ในการใช้ท่าไม้ตายเธอจะโยนเครื่องดื่มสุดแรงออกมาซึ่งจะทำให้เกิดพื้นที่ไอหมอกดัง Drunken Mist โดยจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวละครฝ่ายเดียวกันที่อยู่ในพื้นที่โดยจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวละครฝ่ายเดียวกันที่อยู่ในพื้นที่และสร้างความเสียหายน้ำแข็งแก่ศัตรูโดยรอบ โอ้เย่น่าลองใช้โอ้ตัวละครน่ารักเหมือนกันนะ มีหางเหมือนแมว โอ้ เราก็มีตัวดีๆอยู่ ไม่ใช้นะ <laughs> คือตัวดีคือมันน่ารักไง เดี๋ยวเริ่มการท้าทายเก้าตัว เป็นธนูเหมือนกัน โอเค
I'm a rock.
โอเค โอ้ มีกำแพงแมวเรียกว่าเป็นเกาะแมว
Huh.
โอเค
Yeah.
โอ้ พอใช้ได้ พอใช้ได้โอเคอะแต่ต้องต้องอยู่ตัวเดียวไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ ต้องใช้ต้องใช้กับตัวหลายๆตัวโอ้กดค้างได้ โอเค เมื่อกี้เห็นตีลังกาไหมสุดยอด แล้วก็อันติ
Diona Special.
โอ้โห สุดยอด เออเป็นตัวฮิลด้วยนะ โอ้แล้วก็มีพื้นที่กระจายนะ โอเค มาใช้คายาน้ำแข็งว่ารู้สึกว่าเป็นสายฮิลนะเดียวหน้ามันก็จะแบบว่าอ่อนแอบ้างเล็กน้อย
You, you're in.
โอเคใช้ปฏิกิริยาธาตุนำไฟฟ้าด้วยเลย กดค้าง โอ้โหใช้ได้อยู่ ชื่อท่าอะไรนะ Icy Pounce โอเคกับ Signature Mix Signature Mix เออชื่อเหมือนค็อกเทลเลย ผสมเหล้านั่นเอง โอเค Icy Pow กดค้าง โอเค ulti ชื่อว่าอะไรนะอีกที <laughs> จำชื่อว่าได้ Signature Mix Signature Mix
Look at you, little down.
นี่ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวค่อยๆจะคุ้นเคยต่อการ เรียกชื่อถ้าไม่ตายกันต่อไป
Surrender and be gentle.
This moment will be frozen in time.
เดี๋ยวค่อย เรียนรู้กันไปนะ <laughs> ผมนี่ก็ตั้งชื่อท่าเองซะงั้นซะงั้น เดี๋ยวเดียวหน้า Icy Pulse โอเค น้ำแข็ง ลิซ่า Overload
Yep. <laughs>
เดี๋ยวค่อยเรียน รู้ชื่อท่าไปฮะ
You're in for a little shock. Come a little.
โอเค ขอดูชื่อชื่อลิซ่าหน่อย ชื่อท่าลิซ่า Violet Arc กับ Lightning Rod ฮะโอเค Violet Arc
You're in for a little shock.
Violet Arc ตีโจมตีธรรมดา แล้วของคายะล่ะ Frost Frost No No Frost No กับ Glacial Glacial Wall Glacial Wall โอเค Frost No กับ Glacial Wall อู้ออกออกเสียงยาก Frost No โอเคดีมากโอ้ย Icy Cloud Signature Mix
Can't handle your drink,
ตู
huh?
มดีมากไอตัววง ล้อนี่อะไรนะ
This moment will be frozen in
เดี๋ยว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 ค่อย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 ไปศึกษาชื่อท่าอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อมันกลับมาไอตัวเมดโอเคฮะออกจากด่านไปรับรางวัลสิ้นสุดการท้าทาย มารับรางวัล ทดลองใช้เหมียวน้อยบาร์เทนเดอร์เดียวหน้า ได้ใบเวลสามดาวหกใบ โอเค ต่อไป เปยโถราชินีไร้บัลลังก์แห่งท้องทะเล แนะนำตัวละครระหว่างที่ใช้ skill ต่อสู้ทางธาตุเปยโถจะตั้งการ์ดป้องกันเมื่อปลดปล่อยจะทำการแกว่งดาบใหญ่เพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรู โดยการโจมตีที่ได้รับระหว่างการตั้งการ์ดป้องกันนั้น จะเป็นการเพิ่มระดับความรุนแรงในตอนที่โจมตีกลับ ท่าไม้ตายของเธอจะเป็นการเรียกโล่อสูรไฟฟ้าออกมา และปล่อยสายฟ้าใส่ศัตรูในการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีเพื่อสร้างความเสียหายไฟฟ้า โอ้เย่ลุยชื่อดูดูเท่ดีกันอ๋อเป็นเป็นชิลไฟไฟฟ้า ชื่ออะไรนะ ขอดูชื่อหน่อย ไทคอลเลอร์ อันติอันติชื่อว่า Stormbreaker นะ ไทคอลเลอร์โอเค โอ้โหใช้ดาบใหญ่คล่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย หนีฉากนี้ก่อน ไทคอลเลอร์เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้คือไทคอลเลอร์ ถ้า อาร์ สอง เกียร์ระเบิดแล้ว นี่นะไทคอลเลอร์ อุ้ย ไทคอลเลอร์ โอกาสชื่ออะไรนะอันติ Stormbreaker Stormbreaker อ้าว เมื่อกี้ไม่โดนไม่โดนตัวมันใช่ไหม เย่ดีมาก โอ้ Stormbreaker นี่คือมีมีเหมือนกับไฟฟ้าล้อมรอบตัวนะ โอ้โหสุดยอด Stormbreak เอ้ยไม่ใช่ Tidecaller สิ อาร์ สอง นี่คือ Tidecaller โอเคทำธนูก่อนดีกว่า ใช้ขยะบ้าง กาเชียนเลยนะ <laughs> จำชื่อทำไม่ตายยังไม่ได้กาเชียนวอล กาเชียนวอลโอเคฟอสนอนี่ฟอสนอ กาเชียนวอลฟอสนอ โอเคไทคอลเลอร์ แล้วก็ Stormbreaker อติ
Back at ya!
โอ้ยอ่ะ เดี๋ยวต้องใช้ดาบสองมือ ในการทำลายโล่ถูกต้อง พอดีเลยนะก็เหมาะสมกับ ตัวโล่มอนที่มีโล่นั่นเอง กับเกาะ เกแตกโล่แตก ไทคอลเลอร์ โอ้ยเราจะตายละสิ กาเชียดเลยนะ กาเชียดวอลกาเชียดวอลปฏินี่ไง
What's the hurry?
ฟอสนอโอ้ยอ้าวพุ่งไปทางไหนนั่น
Push your luck.
High Color เรียบร้อยท้าทายสำเร็จ อ่ะโอเค ไม่ไม่ต่อไปสิ โอเค ออกจาก dungeon โอเค สิ้นสุดการท้าทาย โอเคมารับรางวัลนะ แร่เสริมพลังอาวุธนะสามดาวสามชิ้น โอเคต่อไปนิ้งกวงเรามีตัวนี้ด้วยนะ โอเคโอ้ได้หมื่นห้ามอลล่านะเริ่มทดลองใช้ แนะนำตัวละครหากอัญมณีที่ยิงโดยการโจมตีปกติของนิ้งกวงโดยศัตรูจะทำให้ได้รับ Star Jade การชาร์จโจมตีจะเป็นการรวบรวม Star Jade เพื่อยิงออกไปในที่ทีเดียวใส่ศัตรูเพื่อสร้างเป็นโบนัสความเสียหาย skill การต่อสู้ ทางธาตุของเธอ อ๋อ skill ธาตุเออเรียก skill ธาตุนะธาตุที่เป็น อาร์ สอง skill ธาตุ ของเธอจะเป็นการ สร้าง Jade Screen ขึ้นมาเพื่อสร้างความเสียหายหินและป้องกันสิ่งที่ศัตรูเคลื่อนเข้ามาส่วนถ้าไม่ตาย ส่วนถ้าถ้าไม่ตายก็คือ ulti ใช่ไหมจะเป็นการปล่อยอัญมณีจำนวนมากออกมาใส่ศัตรูทีเดียว มากขอชื่อ รู้สวยเหมือนกันนะเด็กกวง Jade Screen กับ Star Shatter Jade Screen Star Shatter Jade Screen Star Shatter โอเค เฮ้ย Jade Screen โอ้โหสวยเหมือนกันนะ Jade Screen นี่อ่าเราอยู่ข้างหลังมัน เป็นอ๋อเป็นเวทเวทเนตเวทหิน Jade Screen โอเค Star Shatter ulti โอ้โหสวยงามอลังการเหมือนกันโอ้โหน่าใช้ละนิงกวงสุดยอด ตื่นเต้นไปหมดทุกอย่างเรา โอเค Jade Screen โอ้เย่ มาก Star Shatter โอ้โหสุดยอดอะ คือรวบรวมรวบรวม อนุธาตุได้เร็วมาก Jade Screen ติดกำแพง
Don't waste my time.
โอ้ใช้ได้ใช้ได้เริ่มติดใจแล้ว ulti Star Shatter ดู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 
Your life is
เจ เจ
Blood repays blood.
Jade Screen ทำทำตัวธนูดีกว่า
Try not to enjoy this too much.
อัน อะไรชื่ออะไรนะ ulti ใส่ ulti สายฟ้า อ๋อ Lightning Rose โอเค <laughs> จูต้องจำ ชื่อหมดเลยเนี่ย โอเคครับเพื่ออรรถรส
Come a little closer.
โอเค Star Shatter โอ้โหสุดยอดชอบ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 อืม รัวๆนะไป เจสกิน เจเซียงหลิงเซียงหลิงมีท่าอะไรอันติดูชื่อท่าไหนเซียงหลิง